นะครับตอนนี้ก็หัวหน้าพิธานะครับกำลังเดินอยู่ที่ตลาดซอยไล่หลัง
อันนี้ของก้าวไกลตราด
ของก้าวไกลตราดใช่ครับพี่
สวัสดีพี่น้องชาวตราดที่เคารพรักนะครับผมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับแคนดิเดตนายกคนต่อไปวันนี้มาช่วยรักษาแชมป์นะครับให้กับพี่ชายที่เป็นที่รักของผมนะครับสส ศักดินัย นุ่มหนูนะครับเขาเป็นคนที่ทำงานในสภาแล้วผมรู้สึกภูมิใจที่จะทำงานด้วยนะครับเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์ชัดเจนตอบโจทย์แล้วก็โคตรขยันพี่น้องชาวตราดก็คงจะเข้าใจในความซื่อสัตย์ของเขาในความตอบโจทย์ของเขาในความชัดเจนของเขาและที่สำคัญเป็นคนที่ขยันทำงานคุ้มค่าภาษีประชาชนเอากรรมาธิการลงมาที่ตราดนับไม่ถ้วนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสี่เสาหลักของพี่น้องชาวตราดนะครับเรื่องประมง เรื่องเกี่ยวกับผลไม้เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชายแดนเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวอันนี้เป็นสี่เสาหลักของเศรษฐกิจตราดที่ผมศึกษามานะครับในตอนที่เป็นสสแล้วก็ได้ทำงานกับพี่โอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสี่เสานี้นี่ฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนได้เนี่ย ตอนที่เขาเป็นสสเนี่ยเขาเห็นงบประมาณหมดใครลอง Google ดูได้เลยว่าอภิปรายพรบงบประมาณประมงศักดินัย นุ่มหนูจะขึ้นมาเลยครับว่างบน่าเท่าไหร่อ่ะ ไม่กี่ร้อยล้านเนี่ยมันใช้มามันไม่คุ้มค่ายังไงเนาะพรบประมงเราก็ยื่นนะครับเรื่องผลไม้ก็อภิปรายนะครับเรื่องเศรษฐกิจชายแดนแล้วก็อภิปรายนะครับแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวตอนนี้หายไป 70% ตัวเลขหายไปเยอะมากเลยสำหรับจังหวัดตราดก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้ รัฐบาลที่มีความสากล รัฐบาลที่มีความทันสมัยและเราก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงออกจากแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะให้มีนักท่องเที่ยวหลายๆกลุ่มมาถ้าประเทศนี้เขาลบกันประเทศนี้ก็จะได้มาแทนถ้าประเทศนี้เขาติดโควิดมาไม่ได้ประเทศนี้ก็จะได้มาแทนการท่องเที่ยวของตราดก็จะเข้มแข็งสุดท้ายครับพรบทั้งหมดกฎหมาย 40 ฉบับของพรรคก้าวไกลเมื่อเราเป็นรัฐบาลก็ดีหรือว่าเมื่อเราเข้าสู่สภาก็ดีเรายื่นทันที 40 ฉบับใน 40 ฉบับนั้นก็มี 4 เรื่องนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมประมงเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชายแดนเรื่องเกี่ยวกับไอ้ผลไม้นะครับสุราก้าวหน้าก็เข้าแน่นอนครับฝากด้วยนะครับขอเบอร์หนึ่งนะ
ครับ โอเคครับ เบอร์ 1 นะครับ
คราวนี้ก็คือพี่โอเบอร์หนึ่งผมเบอร์ 31จำง่ายๆคือจำพี่โอไว้ก่อนเอาเบอร์หนึ่ง
ครับ เบอร์ 31 เบอร์ 1
อยากได้ผมเป็นนายกคนที่30ก็เอา1บวก30เป็น 31 1 31 1 31 1 31
31 โอเค 1 31นะครับขอบคุณนะครับโอเคครับตอนนี้พี่หัวหน้าพิธานะครับ ก็จะอยู่ที่ตลาดของเราอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะทานข้าวเช้ากันโอเคนะครับก็เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับอยู่ในตลาดไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้ก็เกรงใจพี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มันจะ แออัดมากครับ ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณพี่น้องชาวตราดด้วยที่ให้การต้อนรับกับทีมงานก้าวไกลกับคุณธนาธรตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้หัวหน้าพิธาเรามาก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีนะครับขอบคุณพี่น้องชาวตราดทุกคนเลยแล้วก็คนที่ติดตามในแฟนเพจของพรรคก้าวไกลตราดนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับฝากกำลังใจขอแรงสนับสนุนแรงเชียร์ให้กับพรรคก้าวไกลของเราด้วยนะครับหลายคนก็บ่นว่าเอ๊ะก้าวไกลของเราทำไมป้ายน้อยจังนะครับก็เดี๋ยวจะมีป้าย เข้ามาเพิ่มแล้วเพราะว่าหลายคนจริงๆก็อาจจะยังไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลของเราเบอร์อะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าพรรคเรางบประมาณน้อยจริง ๆ นะครับทำให้ ป้ายเนี่ยก็อาจจะยังไม่มากไปด้วยนะเพราะว่างบประมาณมันค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่คนที่สนับสนุนเรานะครับ ฝากกระจายข่าวต่อนะครับ เชิญชวนเพื่อนบ้านเชิญพี่พ่อป้าพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ ลงคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลสสโอครับเบอร์1แล้วก็ใครที่ต้องการนายกรัฐมนตรีคนที่ 30นะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนหนุ่มไฟแรงที่เข้าใจในทุกช่วงวัยเข้าใจในทุกปัญหาอธิบายได้อย่างฉะฉานนะครับ ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมากาให้กับพรรคก้าวไกลเบอร์ 31 นะครับ ส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครับผม
ของพี่น้องประชาชนเชิญครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีสำหรับท่านที่มาติดตาม ดูไลฟ์ของเพจเราอยู่นะครับ
หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคหลอกเกินหัวหน้าพรรคหลอกเกิน
หัวหน้าพรรค
ผู้สมัครแย่เลยผู้สมัครแย่เลยใช่ไหม
<laughs>
ผู้สมัครก็หล่อนะ
อันนี้ผู้สมัครเลย
ได้นะ หัวหน้าพรรคหลอกแย่ด้วยผู้สมัครแย่เลย
ผู้สมัคร เดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านนะครับหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์
โอ้
ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
รอในคะแนนพิเศษ
เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ
เดินหน้าเคลื่อนที่ไปที่บ้านน้ำเชี่ยวนะครับ ไปพบกับพี่น้องชาวน้ำเชี่ยวซึ่งใครที่อยู่ในบริเวณนั้นหรือใกล้เคียงนะสะดวกมาพบปะกันก็มาเจอกันที่บ้านน้ำเชี่ยวได้ครับ บ้านน้ำเชี่ยวก็จะเป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านแล้วก็เป็นพื้นที่ของวัตถุหมู่วัฒนธรรมแล้วมีความเป็นชุมชนที่มีผู้คนอยู่หลากหลายนะครับ หัวหน้าเราก็จะลงไปพบปะเยี่ยมเยียนกับทุกท่านนะครับ ในอีกประมาณเวลาประมาณ 10 โมงครับ 10 โมงกว่าๆเราก็จะถึงที่นั่น
สวัสดีนะครับพ่อค้าแม่ค้าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
นะครับ ขออภัยจริงๆพอเข้าในตลาดเราก็เกรงใจนะครับ ไม่กล้าที่จะ <laughs> ซอกแซกมา
ไม่เลยนะ
ถ้าชอบสีส้มก็ต้องชอบพรรคส้มด้วยเฮียพรรคส้มได้เบอร์ 1นะคราวนี้นะครับ
ครับพักส่ง ครับสสโอคนเดิมครับ ทำงานได้อภิปรายเป็นเห็นปัญหาครับขออาสากับพี่น้องชาวตราด
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายเสียงหลายเสียงขอบคุณมากครับฝากพรรคก้าวไกลนะฮะเลือกศักดินัยเข้าสู่สภาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องชาวตราดครับ
นี่ครับ
ครับ
ไปทางนู้นครับทางนู้น
อาจจะเดินไม่ทั่วถึงนะครับหลายคนอาจจะไปต่อว่านะครับอย่าต่อว่ากันนะครับเรามีเวลาจำกัดเดี๋ยวหัวหน้าจะเดินทางนี้นะครับขอ คะแนนเสียงขอแรงเชียร์แรงใจกาพรรคก้าวไกลเรื่องศักดินัยนุ่ม
ฝากคนหน้าครับก็คนหน้าก่อน
พรรคก้าวไกลครับเอาเป็นวิสาหกิจใช่ครับ อ๋อเจอกันที่นู่นเนาะใช่ครับขอบคุณมากนะครับ สงกรานต์นี้ขอให้ขายดีทุกท่านเลยนะครับด้วยความ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้พาตัวใหญ่น่ากินทุกอันเลย อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะครับจังหวัดตราดของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครหล่อนะใครหล่อนะ
โอ้ยผมยอมแพ้เขาครับตอนนี้ ในสภาผมก็ไม่ยอมแพ้ใครเหมือนกันครับแพ้พี่ชายผมอยู่คนเดียวนี่แหละ
มาตาที่น่าจะให้ผมแล้วเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
ถ่ายด้วยไหมถ่ายด้วยไหมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่หลานชายที่อยู่ช่วยด้วยกันนะครับ
450 บาทครับ อ๋อ อันนี้เราคุยกันในภายในครอบครัวครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพรรคก้าวไกล เรื่องทำบ้านมาหาเสียงให้คุณศักดินัย นุ่มหนูครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับเลือกตั้งคราวนี้ 14 พฤษภาคมหวังว่าทุกท่านคงจะไม่นอนหลับทับสิทธิ์กันนะครับไปเลือกตั้งกันเยอะๆครับไปกันตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ8 โมงคูหาเปิด ไปเลือกตั้งให้เสร็จนะครับแล้วค่อยมาเปิดร้านกันเลยครับอย่ารอให้ถึง5 โมงเย็นนะครับ คราวนี้พรรคก้าวไกลได้เบอร์ 31 ครับสสเขตได้เบอร์ 1ครับพี่
เดินดีๆนะมีหลุมมีอะไรนะคะ
ใช่ใช่จะลื่นหงายท้องอายเลยงานนี้
พิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ลงพื้นที่มาตราดก็จะหน้าตาดีขึ้นเล็กน้อยครับถ้าไปที่อื่นก็อาจจะยังแก่เหมือนเดิมขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ให้กำลังใจนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับก็
การเมืองแบบ
พรรคก้าวไกลนะครับทีมงานก้าวไกลเราทุกคนทั้งสสโอก็ดี หรือว่าหัวหน้าพรรคพิธาก็ดีนะครับขอขอบคุณการสนับสนุนทุกท่านอยากให้กับพรรคก้าวไกลครับแต่ว่า เป็นเรื่องที่เราต้องขอแรงนะครับขอแรงของการสนับสนุนกันจริง ๆ จากทุกท่านเลยว่าช่วยกันบอกต่อช่วยกันกระจายต่อนะครับ ใครที่รู้จักมีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเพื่อนมีฝูงนะครับ เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมกันนะครับ เลือกเบอร์ 1 ให้กับสสโอนะครับ แล้วก็เบอร์ 31 ให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ครับให้กับพรรคก้าวไกล นะครับเราต้องขอแรงจริงๆว่าในช่วงนี้นะครับใกล้จะเลือกตั้งแล้ว แต่ว่าหลาย ๆ ท่านมีครับยังมีอีกหลาย ๆ คนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งใกล้จะถึงนะครับ ในเร็ว ๆ นี้นะครับยังไงฝากกระจายข่าวกันต่อว่าวันที่ 14 พฤษภานะครับ 14 พฤษภาจะมีการเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งครั้งสำคัญ ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของประเทศอีกครั้งว่าเราจะอยู่กันต่อแบบเดิม หรือเราจะเปลี่ยนแบบใหม่แบบก้าวไกลที่มีหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ คนที่ 30 ของเรา แล้วก็ส่งศักดินัยครับสสโอคนเดิมของเรากลับเข้าสู่สภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ยังจะทำงานทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ สร้างการเมืองแบบใหม่ การเมืองที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนนะครับ
เดี๋ยวดาวยังไม่มานะ โอเคเดี๋ยวก็อะไรเลยครับ
ก็เดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารกันนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
เชิญเลยครับพี่น้องเชิญก่อนเลยนะเชิญเลยครับ ข้างหลังเลยครับ ข้างหลังเดี๋ยวเราตามมานะเชิญเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ วิจิตรจันยาวิจิตรจันยา สวัสดีทุกท่านนะครับขออนุญาตงดใช้เสียงเล็กน้อยครับเพราะว่าหิวข้าวแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ มาพี่เทพของเรา นะครับ ก็เดี๋ยวให้หัวหน้าพรรคของเราได้ทาน อาหารเช้าก่อนนะครับก็นี่ก็เดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนนะครับยังไม่ได้พักเลยมาถึงก็ดึกดื่นเลยครับเช้านี้ก็รีบมานะครับพบกับพี่น้องชาวตราดเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณทิมเลย คุณทิมนะครับเดี๋ยวพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะมีกำหนดการต่อจะต้องเดินทางไปจันทบุรีครับช่วงนี้เนาะเป็นหัวหน้าพรรคก็จะต้องทำหน้าที่เยอะเลยต้อง นะครับมีทั้งดีเบตนะลงพื้นที่ก็เสร็จจากนี้พี่ทิมหรือหัวหน้าพิธาของเราก็จะต้องเดินทางไปต่อที่เชียงใหม่นะครับซึ่งเชียงใหม่ตอนนี้ถ้าใครได้ไปเที่ยวก็จะเห็นว่า สภาพอากาศค่อนข้างแย่เลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านปอประทีปนะครับเป็นข้าวเช้ากันแบบสบายๆนะครับเป็นแบบสบายๆก็งั้นขออนุญาตให้หัวหน้าของเราได้พักทานข้าวนะครับพูดคุยกับว่าที่ผู้สมัครของเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางนะครับก็จะมีการแห่รอบเมืองอีกครั้งนะครับจะมีการแห่รอบเมืองสั้นๆอีกครั้งให้หัวหน้าเราได้ทักทายกับพี่น้องประชาชน นะครับคนที่อยู่รอบๆในจังหวัดตราดของเรานะครับก็ขออนุญาตยุติการ ถ่ายทอดสดเท่านี้ก่อนนะครับให้ ทีมงานเราได้พักผ่อนในตอนเช้านะครับช่วงนี้ก็อากาศร้อนพอสมควรเหมือนกันโอเคขอบคุณนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวตราดที่สัญจรไปมาพ่อค้าแม่ขายคนที่มาซื้อของในตลาดซอยไร่รังทุกท่านนะครับวันที่14 พฤษภาคมนี้เรามีนัดกันนะครับการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศไทยรวมถึงที่ตราดด้วย ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเรามากำหนดอนาคตจังหวัดตราดกันครับเข้าคูหากาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตการเมืองดีก็คือการเอาทหารออกจากการเมืองครับพี่น้องแล้วเรามาทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไปด้วยกันครับ เรื่องปากท้องเรามาทลายทุนผูกขาดกันครับคราวที่แล้วกฎหมายสุราก้าวหน้าแพ้ไปเพียง2คะแนนครับพี่น้องคราวนี้ต้องให้พี่โอเข้าสภา ไปเลือกไปโหวตให้สุราก้าวหน้าผ่านถ้าจะให้ดีเลยกว่านั้นถ้าเลือกเราให้ถล่มทลายครับให้เราเข้ามาเป็นรัฐบาลผมขออนุญาตส่งคนชลบุรีสสสิริกัญญาตันสกุลไปเป็นรัฐมนตรีแก้กฎกระทรวงบรรทัดเดียวลุกตั้งจังหวัดตราดครับไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะปลูกมังคุดหรือปลูกผลไม้อะไรก็แล้วแต่สามารถเอามาทำเป็นสุรา ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับเรื่องมีอนาคต เราเสนอการกระจายอำนาจครับอีกหน่อยพี่น้องจังหวัดตราดสามารถที่จะเลือกตั้งผู้ว่าของตัวเองได้แล้วครับไม่จำเป็นที่ให้กรุงเทพมหานครจัดสรรมาให้ว่าใครที่ควรจะเป็นพ่อเมืองแม่เมืองของจังหวัดตราดให้ท่านเลือกตั้งด้วยตัวเองเลยครับปัญหาครับภาษีที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราดใช้ในจังหวัดตราดครับไม่ต้องเอาเข้ากรุงเทพมหานครเราให้เขาจัดงบประมาณเล็กๆน้อยๆกลับมาที่จังหวัดตราดถ้าท่านอยากได้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเป็นนายกคนที่30ท่านคิดง่ายๆเลยเอา1บวกกับ30เท่ากับ31ครับ31คือเบอร์ของพรรคก้าวไกลเขตเบอร์1พรรคเบอร์31นะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ไปด้วยเลยครับพี่ขอให้สงกรานต์นี้มีความสุขมากๆครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาครับผมพิธาครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอลงพื้นที่มาที่จังหวัดตราดนะครับมาประชาสัมพันธ์มาหาเสียงให้พี่ชายอันเป็นที่รักของผมคุณศักดินัยนุ่มหนูนะครับคราวที่แล้วพ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจเข้ามาเป็นที่หนึ่งได้มา 36,000 คะแนนล้มแชมป์5 สมัยคราวนี้จากคราวที่แล้วเป็นม้ามืดเขาเป็นม้าเต็งแล้วครับพี่น้องม้าเต็งที่จะกลับเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องเลือกเบอร์หนึ่งเท่านั้นครับจะให้ตราดก้าวไกลก็ต้องให้ศักดินัยทำต่อนะครับทำงานต่อเนื่องครับกรรมาธิการลงพื้นที่ตราดตลอดเวลาพูดคุยกันเรื่องเกษตรเรื่องประมงเรื่องที่ดินเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจชายแดนก็เป็นพี่โอครับที่ทำงานเหล่านี้เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ชัดเจนตอบโจทย์และโคตรขยันเขาสามารถที่จะทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทันทีเลือกเขาวันนี้พรุ่งนี้เขาเข้าสภาทำงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยจะให้ดีกว่านั้นสงสัยต้องไปอยู่เกษตรเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วครับพี่น้อง อยู่ในครอบครัวที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรมาโดยตลอดนะครับเป็นอดีตนักธุรกิจในประเทศไทยประเทศลาวที่มีชื่อเสียง แล้วมาทำงานการเมือง 4 ปีที่แล้วก็พลิกตราดขึ้นมาครับช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นในช่วงโควิดที่ผ่านมาในช่วงที่การท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นนะครับก็อภิปรายในสภาเรื่องผลกระทบจาก EEC ก็อภิปรายในสภาเอากรรมาธิการลงทำงานได้ทั้งในสภาและนอกสภานะครับซื่อสัตย์ชัดเจนตอบโจทย์และโคตรขยันคือ4คำที่หัวหน้าพรรคคนนี้นิยามพี่ชายคนนี้ครับสามารถทำงานได้เลยสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงตราดได้อย่างเต็มที่ครับขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขออวยพรวันสงกรานต์ล่วงหน้ากับพี่น้องชาวตราดเลยครับผมพิธา พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพี่น้องชาวตราดนะครับถ้าพี่น้องให้ความไว้วางใจอย่างถล่มทลาย 36,000 คะแนนที่แล้วนี่ยังไม่รวมอีก 13,000 คะแนนของคนรุ่นใหม่นะครับเยาวชนคนหนุ่มสาวคนตราดคนรุ่นใหม่ที่จะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างถล่มทลายในครั้งนี้กว่า 13,000 คะแนนคราวนี้ผมมั่นใจครับมั่นใจเหลือเกินว่าพี่โอจะกลับมาเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมถ้าพี่น้องยังรักยังชื่นชมยังชอบวิธีการทำงานแบบอดีตพรรคอนาคตใหม่กลับมาเลือกเขาอีกครั้ง 36,000 คะแนนคราวนี้บวกกับอีก 13,000 คะแนนที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ใช่ครับผมไปเช็คมาแล้ว ครับว่า 4 ปีที่ผ่านมามีเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะมาเลือกตั้งครั้งแรกเป็นจำนวนเท่าไหร่ 13,000 คนครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหน้าตลาดสดซอยไร่ลังนะครับ
นั่งมานอนมาแต่อย่าประมาทนะครับคราวที่แล้วคราวนี้ การเลือกตั้ง
หัวหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคของ
ดูแล้วจะ สับสนพอสมควรเลือกตั้งบัตร2 ใบใบหนึ่งเขตใบหนึ่งพรรคนะครับ
พรรคก้าวไกลครับแคนดิเดตนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยครับมาอยู่ที่หน้าตลาดซอยไร่ลังกำลัง
การรายงานเรียลไทม์จะไม่มี นะครับ การทำงานนี้ที่เป็นบัตรโหลนะครับ
ปราศัยอภิปรายเพื่อเชิญชวนพี่น้องชาวตราดนะครับ
ไม่ว่าจะจังหวัดไหนถ้าเป็นสสเขตไม่มีชื่อสสอยู่ในนั้นนะครับท่านต้องจำเบอร์ให้ได้
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ
อันนี้ผมก็มีความกังวลเล็กน้อยครับ
เข้าคูหากาเบอร์1ให้กับพรรคก้าวไกลสำหรับใครที่ต้องการให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เป็นหูเป็นตา ให้กับ นักการเมืองให้กับสส
เข้าคูหามองหาสัญลักษณ์สามเหลี่ยม
การเลือกตั้งคราวนี้ก็อาจจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเท่าที่มันควรจะเป็นครับการเลือกตั้งคราวนี้สำคัญเหลือเกิน
โลโก้ของพรรคก้าวไกลนะครับเบอร์ 31 นะครับส่งพิธาแล้วก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเข้าไปทำหน้าที่อยู่ในสภานะครับเพราะ
ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเรามา วางโจทย์เรามาตอบโจทย์เรามาวางแผนการสร้างอนาคตให้จังหวัดตราดไปด้วยกันครับด้วยการกา
พี่น้องชาวตราดท่านใดที่กำลังดูอยู่นะฮะแล้วก็อยู่ที่ใน ตัวเมืองตราดนะครับก็เข้ามาพบ
เบอร์ 1 สำหรับเบอร์เขตนะครับเบอร์
กับพิธาหัวหน้าพรรคของเราได้ครับ เราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ถึงประมาณ 10 โมงแล้วเราก็จะเคลื่อนที่ไปที่
31 สำหรับเบอร์ของพรรคก้าวไกลครับ อยากจะคุยกับพี่น้องสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราคงต้องลงเข้าไป
หมู่บ้านน้ำเชี่ยวนะครับอีกสักพักหนึ่ง
พบปะพูดคุยนะครับ
นะครับนี่เป็นบรรยากาศของทีมงานจากพรรคก้าวไกลที่เรา
สาม โลโก้สามเหลี่ยมกลับหัวของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างนี้ครับที่ต้องเป็นสามเหลี่ยมกลับหัวก็เพราะว่าเราต้องการที่เห็นประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศนี้คน 99% คงจะอยู่ข้างบนครับไม่ใช่ 1% อยู่ข้างบนอย่างนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในตลาดซอยไร่ลังพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่จากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเข้าไปสวัสดีปีใหม่เข้าไปอวยพรวันสงกรานต์กับทุกท่านนะครับล่วงหน้าแล้วก็ขอไปพบปะครับถ้าท่านต้องการที่จะพูดคุยหรืออยากจะสอบถามนโยบายที่ยังติดใจนะครับหรืออยากจะถ่ายรูปกับพวกเราด้วยความยินดีครับแล้วเจอกันข้างล่างครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ หัวหน้าพิธาจะลงไปนะครับทักทายกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในซอยตลาดไร่ลังนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลนี้ ขอให้พวกเรานะครับกระจัดกระจายกันไปนิดนึงนะครับ เราจะไม่รบกวนการทำมาหากินของพี่น้องนะครับต้องขออนุญาตจริง ๆ ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจัดขบวนให้พอเหมาะพอควรนะครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะ
จะไม่ให้ไปกระจุกกันในตลาดมากนักนะครับ
ไปอีกทีหนึ่งตอนที่หัวหน้าเดินเข้าในตลาดนะครับ
อันนี้ช่วยกันจัดระเบียบด้วยนะครับ
เนื่องจากว่า จะมีความหนาแน่นนะครับเดี๋ยวอาจจะลองดูผมจะไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า ไม่ต้องการที่จะรบกวนพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่